สบายดีท่านผู้ชมตุมตามออนทัวร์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 สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสูซองตุ่มตามออนทัวร์เมื่อนี้ข้าพเจ้าพาท่านผู้ชมออกมาอยู่ทางด้านนอกนาะเพิรมาเบิงสนามบินสากลวัดไตซึ่งเป็นสนามบินสากลที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศลาวและก็อยากมาอัปเดตให้เบิ่งว่า มีสายการบินเพื่อนได้ให้การบริการบอ,รอยู่ในช่วงของการระบาดของพยาธัโควิดสิอยู่ในสนปปลาวในปัจจุบันนี้เนาะตอนนี้ข้าพเจ้าได้ขี่รถมาทางด้านในของสนามบินสากลวัดไตเป็นที่เียห้อยแล้วทางด้านหน้าจะเป็นอาคารสนามบินเพื่อจะมาทรงผู้โดยสารเพื่อจะขึ้นยนต์ต้นจะเป็นตึกภายในนร่านมู้ชมตึกภายในตัวทางด้านหน้าพุ่นจะเป็นตึกสายต่างประเทศ เวลาเขาจะออกไปต่างประเทศม่มเขาจะไปทางด้านหน้าคุณเนาะธรรมดาแล้วทว่าโบมีพญ,ญาโูวิศก็ระบาดก็นานนั้นก็จะเห็นว่ามีรถมาส่ง,ง,งผู้โดยสารมหาผู้โดยสารเป็นจำนวนลากไหลเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพรเจ้าก็ได้ออกมาทางด้านนอกของอาคารสนามบินวัดไตแล้วเพื่อจะเลี้ยวขัวและการมุ่งหน้าไปอยู่ที่บ้านสีใครเก้าเลี้ยวเนาะเพื่อจะไปอัปเดต น,นว่ามี f อซทางบ้านเนาะคู่หนึ่งเพิ่นขอมาว่าโอ้อยากให้ไปอัปเดตไปทายอยูแถวเขตบ้านสีไข่เกาเลี่ยวให้เบิ่งเน้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงน้อยหลายสําห์แล้วข้าพเจ้าก็บุอยากขัดใจเนาะก็เลยจัดให้ f อซตอนนี้กะมุ่งหน้าไปทางสีไครเกาเลี่ยวแล้วน,นท่าผูผสมจะเห็นได้ว่ามีห้าตอาหารมีห้าน,าาานขายเครื่องต่างๆอยูบริเวณนี้เป็นจำนวนหลงรายเนาะ ว่าอยู่ในเขตนี้ก็เป็นเขตชุดสุมเศรษฐกิจกแล้วก็มีห้านขายรถจักรห้านขายเครื่องส้้ไฟฟ้าเป็นจำนวนลงลายอีกบ่อะไรก็จะหอด3แยกสีไข่ 4, ละธรรมสมถ้าไปทางด้านขวัวแมนจะขึ้นไปทางเลขที่13เหนือถ้าเลี้ยวซ้ายแมนเขาจะไปทางสีไข่เก้าเลี้ยวออกไปหาแขวเวังแกนออกไปใช้ยกก็ได้เาะธรรมสม ตอนนี้การลดบหันหลายปนายันไหนก็ย้อนมาอยู่ในช่วงของการลนะ็อกดาวน์เนาะเพราะว่ามีการระบาดของพยาธิโควิดสิบเก้็ต้องมีการล็อกดาวน์ถ้าเมื่อปกติจะมีรถหลาอยู่บริเวณนี้ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้เลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปหาบ้านเก้าเลี่ยวเป็นที่ห้อแล้วนอะนทำผุญสม ซึ่งเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เขตบ้านสีบุญเองทงและยังหาตั้งแต่สามแยกสีใครไปหาบ้านเกาเลียวนี่ก็ประมาณ5นาที่นี่แหละทนผุชมตอนนี้เมนเขตบ้านสีบุญเองทงเขตบ้านสีบุญเองทงนี่ก็เป็นบ้านที่มีหงจักโรงงานมีห้านอาหารที่มีซื่อเสี่ยงด่งดังอยู่ในนครหลวงแก่นโดยสพาะเมนเฟอือเปียกเนาะกะ เห็นได้ว่ามีหลายห้านที่เป็นห้านที่มีชื่อเสียงดังแล้วก็มีหลายคนก็จะมานิยมสมสัอบเพื่อมาซิมทางด้านซ้ายมือจะเป็นโรงงาน,นําก้อนเป็นหรงงานลำก้อนที่มีขนาดใหญ่ซื่อว่าโรงงานลำก้อนทาโบเนาะหลายคนก็จะาจะหู้แล้วก็จะมีหรงงานผลิตเครื่องจักรต่างๆเป็นจำนวนลงหลายอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้อนจะไปหอดบ้านเกาเลี่ยวก็ต้องได้ผ่านบ้านสีไข่สีบุญข้างทงบ้านสีสมซื่แล้วจึงไปหอดบ้านเกาเลี่ยวทางด้าน้ายมือก็จะเป็นหรงงานขึ้กันทานมู้ชมเป็นหรงงานเกี่ยวกับเรื่องผลิตเครื่องจักรเนาะเพื่อส่งออกอันจะเป็นหรงงานขึ้กันทางด้าน้ายมือเมื่อก่อนนี่ถนนแถวนี้จะเป็นถนนดินแดงเนาะ บไดมีการพัฒนาเห็นได้ว่าโอ้ไปมากกยุ่งยากหลายแต่เทียบส่ปัจจุบันแล้วเมนมีความสะดวกสบายในการไปมาสําหรับเส้นทางตัวนี้เมนสามารถแรนขึ้นเหนือไปได้เลยทำสมมฮอดไซยะฮอดหลวงขาบางไซเส้นทางตัวนี้ก็ได้ก็จะไปฮอดไซยะหรือว่าฮอดหลวงขาบางก็จะไปผ่านแขวงเวียงจันทรนะ์ผ่านเม,มืองมืน แล้วก็ฮอดพันเมืองสนาคามถ้าว่าจะไปสยากก็ได้ข้ามของถ้าว่าจะไปหลวงพรบางก็ขึ้นไปได้เนะท่านผู้ชมโดยสช้เส้นทางตัวนี้ตอนนี้เขาเข้าเขตบ,บ้านสีสมซื่นเป็นทีเห,ห้อยแล้วท่านผู้ชมก็เห็นว่ามีเงินซา,านบรรทซองที่มีความสุดสดงามมีฮัทอาหารฮัทไข่เครื่องมีจานนหลงลายถ้าว่าเทียบใส่อดีตนี่อ้ ผู้ใดที่เคยอยู่บริเวณนี้ในอดีตก็จะหู้ดีเนาะท่านผู้ชมว่าก็ถือว่าอยู่ดกนอกในนึงถนนนี่ก็บ่ได้พัฒนาหลายปันใด แม่น้ำของมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนทูุชมจะเป็นแม่น้ำของเอ้ในที่สุดตอนนี้ฮอกาเข้ามาอยู่ที่เขตบ้านเกาเลี้ยวเป็นที่เห้หอยแล้วก็เห็นได้ว่ามีเงินสาลบรนทองของประชาชนเพิ่นได้มาตั้งอยู่บริเวณเขมทางนี่เป็นจำนวนล้วงหลายนทู้ชม อยู่เขตบ้านเกาเลียวนี่ก็เป็นเขตบ้านหนึ่งที่เป็นบ้านจุดสมพัฒนาถ้าว่าเทียบใช้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้บหคอยมีเงินประชาชนหลายปันนี้แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็จะมีเงินประชาชนแล้วก็มีห้านค่าห้ามขายเครื่องตลาดห้านขายยาเป็นจํานวนลงหลายมีทั้งห้านขายรถรถจกักรรถไ่กับมาตั้งอยู่บริเวณบ้านเกาเลียวแห่งนี้เนะท่านผู้ชม บ้านเก่าเลียกกับโบเมนมีแต่เฉพาะถนนหนทางที่มีสวยสดงดงามคืออย่างซี่ก็จะมีบ่อหินบ่อทรา,ายเพราะเป็นบ้านที่ติดอยู่กับแม่น้ําของฉะนั้นก็นจะมีบ่อหินบอาาน่อทรายเป็นจำนวนลงหลายอีกบโพนไหเขาก็จะเข้าหอดใจกลางเขตในบ้านนะของบ้านกาเก่าเรียวก็จะมีตลาดไงมี หานไายเครื่องปจนจํานนลงไลายอีกจน้อยเขาจะหอดใจกลางของบ้านเกาเลียวแล้วนอะนทำบุสมสำหรับตลาดก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตลาดถือว่าเขาเข้ามาอยู่ในใจกลางของเขตบ้านเกาเลียนะ่เนสังเกตเห็น,นว่ามีรถจอดอยู่แคมทางเป็นจำนวนลงไลายแล้วในปัจจุบัน ที่สุดฮากฮอดตลาดเกาเลี่ยวแล้วทำผสมเห็นบ่ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดเกาเลี่ยวมาฮอดบ้านเกาเลียวนี่บ่ได้ไปเบิงแคมป์คลองเนี่ยครับเป็นไปบ่ได้นานทำผสมก็อยากให้ทางผสมไปเบิงภาพบรรยากาศอยู่แคมป์คลองเน่ว่ามีขึ้นอะไรเดียวข้าพเจ้าจะพาทงผสมไปเบิงภาพบรรยากาศอยู่แคมป์คลองเขตบ้านเกาเลี่ยมกันเลยตอนนี้ข้าพเจ้าได้ขี่รถมาอยู่ที่ถนนอยู่ แคมของเนาะเพื่อมาเบ่งภาพทัศนียภาพอยู่เขตบ้านเกาเรลี่ยวติดกับแคมของโอ้จะเห็นมีเหืือขนาดใหญ่เนาะเป็นเหือกำปัน่นตั้งอยู่แคมแมในน้ำของเลยทางด้านขวามือเนาะจะเป็นฟังอำเภอสีเสียงใหม่จังหวัดหนองคายราชสักไทยนั่นเองทรงนี้น้ำของกับยังทรงตเนาะยังบวนอไไรเขาหน้าฝนเถือ ถาว่าหน้าฝนแล้วจะปริมาณน้นําของจะขึ้นหลายกว่านี่แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ว่าน้ําของยังเพได้ขึ้นหลายเทือกแต่ว่าเห็นช่วงนี้พ่นประกาศล็อกดาวน์แล้วก็ให้เอาเหือเนาะที่อยู่แคมฟังเป็นเหือขนาดน้อยม่นเอาขึ้นฟังเมเดีจยวนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนอกทรรผุสมโอ้ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจหลาย ด้ทีได้มาเบิร์แคมของแล้วก็มานางลินเนาะลมเย็นอยู่ในช่วงนี้เจ้านอกนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ขา้าพเจ้าได้เอามาฝากานผู้สมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด c ับส e คร้กับช่องตูมตามออนทั่วเด้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอคำว่าสบายดี